อยู่อยู่
อยู่เป็นฝูงอยู่เป็นฝูงนะว่าตีด้วย
โอ้เย้ยกล้องก็ห่วงถ่ายเบ็ดก็ห่วงตี มาครับผมปิดฉากได้สวยครับผม สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมมาร์คจักแกล่วอีกแล้วครับผม <laughs> วันนี้ก็ ขึ้นปีพศใหม่แล้วครับปีหกแปดนะช่วงนี้ก็มาล่วงเลยมาจนถึงเดือนกุมภาละครับผม ก็ยังไม่ค่อยจะมีคลิปตกปลาเท่าไหร่นะมีไปแค่คลิปสองคลิปเองนะครับวันนี้ก็เลยหาโอกาสนะครับ ไปลงเรือกันนะครับวันนี้โอ้เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับที่ไปลงเรือกับไตนะครับอยู่ที่เขื่อนลำแชะนะครับผมเนาะวันนี้ก็น่าจะไปเล่นปลากระสูบปลาชะโดกันนะครับสำหรับเกมในวันนี้ก็มี ทีมงานผมไปอีกหนึ่งคนก็คือมีพี่เจนนะครับพี่ที่ทำงานนะครับไปด้วยกันหนึ่งคนนะครับผมเนาะลงเรือกันสองคนวันนี้ไตที่เราไปก็จะเป็นไตกี้นะครับ อ่าเป็นไตกี้ประจำการอยู่เขื่อนลำแชะเลยครับผมมีอะไรก็โทรหาได้เลยครับนี่เบอร์ติดต่อตรงนี้เลยครับผม จะจะขึ้นไว้ให้นะครับผมเนาะ ผลงานเยอะแยะมากมายครับถือว่าไตคุณภาพอยู่ครับผมสำหรับไตกี้นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ว่าผมเตรียมอะไรไปกันบ้างนะครับผมเนาะ ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าครับตัวนี้กระเป๋าก็จะเป็นพวกอุปกรณ์กล้องนะครับนี่ผมจะใส่ไปในนี้นะอุปกรณ์กล้อง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ตกปลานะครับเหยื่อนะครับนี่ gripper พวกเหยื่อปลอมพวกอะไรจะอยู่ในนี้นะครับแล้วก็คันวันนี้ผมเอาไปทั้งหมดสามคันนะครับเนี่ยอ่ะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นเวทสองแปดนะครับนี่ พี อี ศูนย์จุดแปด นะครับตัวนี้เอาไว้เล่นนะครับอ่อนๆเล่นสนุกเผื่อตัวเล็กนะครับ สำหรับคันนี้ก็จะเป็นเวทหกสิบสองนะครับคันนี้ก็จะเป็น พี อี หนึ่ง นะครับคันนี้เนาะใส่ไปครับผมกับลอกซีเซียนะครับตัวนี้ซีเซีย แล้วแต่จะเรียกนะครับ คันนี้ก็จะเป็นคันตีชะโดนะครับผมก็เอาไปที่แปดสิบเจ็ดนะจริงๆมันก็ใช้แข็งกว่านี้แหละครับผมแต่ว่าผมมีเท่านี้นะก็เลยเอาคันนี้ไปเป็นคันตกปลาช่อนของผมแหละเปลี่ยน พี อี แล้วใส่ พี อี สาม นะครับคันนี้กับลอกของสไปเดอร์นะตัวนี้ครับผมไปสามคันนี้ก็น่าจะเอาอยู่แล้วล่ะครับผมอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวกันไปดีกว่านะครับผมเนาะไปหาไตกันที่มับกาดครับผมไป น่าจะขังขังขังเพนั่นแหละ ไป โอเคครับหมดหลังรถ หมดแล้วหลังรถหมดยังครับเจ็ดในรถ ดูของลงเรือเราเนี่ย เสบียงลงเรือวันนี้ครับผม บรรยากาศ ท่าแพมาบกาดนะครับเนี่ย ท่านใดที่ต้องการแบบมาล่องแพสนุกสนานนะโอ้เยอะแยะมากมายครับผม มีหลากหลายให้เลือกเลยแพนี่โอ้ยาวไปสุดนู่นเลยครับ น่าจะประมาณสักสามสิบสี่สิบแพเลยนะครับผมนี่ โหสุดยอดครับ มาไต่มาแล้วครับ ไอ้นำทางเรามาแล้ว สายสวัสดีครับ วันนี้ สวยนิดนึง <laughs> สายนิดนึง <laughs> พอไหม เครื่องนิ่มจริงครับผมดึง ดึงเบาๆติดเลยว่ะ
ไปดูไก่ไก่ป่ากลางทางโอ้เป็นรวย
อะไรนะ
ไก่ป่า
ไข่ปลา
กวนตีนขมับแม่ง
ไก่ไก่
ไก่ปลา
ไก่ปลา
เออ
เออ
ก็ช่อนมันก็ต่อไปนี่ไง
เลาะฟังนี่ไม่ลงเป็นบ่อละบ่อละห้าบ่อละสิบ
ลงมาเคลียร์นะ
นั่น
เขาไปต่อดิ
ตัวแต่ว่ามัน มันไม่ค่อยเข้ามัน
มาออกเดินทางได้ครับ
นานมากอะ
ไม่มีฝีมือเลยปลาลำแชะเนี่ยกัดก็ไม่โดน แล้วข้างบนมันมีน้ำไหมครับเราเดินตีได้ไหมพี่กี้
เดิน มันก็เป็นแก่งนี่ไปเรื่อย
อ่าตีแก่ง
เดินตีเลาะแก่งปลาตกแก่งมันก็มีนะมีโอกาส
อืม ครับ
ไม่ได้มีใครเดินเลย
อืมแต่ว่ามันจะเป็นตัวไม่ใหญ่
ใช่
เออตกใส่อีกซอกหินอีกเนี่ย อืม เฮ้ย
ขาย
อยู่อยู่แล้วเอาแล้วเราเจ็ด มาแล้วครับเต็มแรกของพี่เจดโอ้ใช้ได้อยู่
ปล่อยมันลง
สองขีด นี่
เต็มเรื่องใหญ่
โอ้ใส่ได้อยู่ นี่
เต็มเลย เอาหมานี่เลย
โอเค
ถึงลำแช่แล้ว
ถึงเราแชร์แล้ว <laughs> เอาจนได้ไล่หลายทีแล้วนะนี่
ถึงลำแช่แล้ว มันมันอยู่ระดับประมาณหนึ่งเมตร
อืม
จากนาหิน
โอ้นี่ก็ซื้อพัฒนาเขื่อนก็ใส่สวยอยู่ <laughs> โอ้สองตัวเต็มปากเต็มคำไม่มีรุดแน่นอน เจอซิงกิ้งเข้าไปตัวเล็ก ผมมีอยู่ เฮ้ย
ตามจริงๆนะ มันอยู่เหมือนอยู่ช่องนี้แหละ
อืมมันอยู่แค่ช่องนี้
ช่องแถวๆตรงนี้เลยนี่
มันจะตามมากัดตรงนี้ตลอดเลย
อืม เอ้าลำแล้วเอ้า <laughs>
นี่คือ
ของใหม่ของมือ
ผิวน้ำเลยกี้
ของใหม่ของมือเลยทีเดียว
สองวันสองมือ
เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว
นี่ก็ถือเวทสองคันเลยดิ
มาแล้วมาแล้ว
อือ
โอเคหนึ่งแต้ม
มาอยู่ตัวนี้ นี่มาถึงลำแช่คือกันแล้วเว้ย
โอ้มันอยู่
คันนี้ก็ติด
มัน
คันนั้นหมดปลากิน
มันอยู่ละแวกนาแก่งกันนี่นี่วะ
นี่แหละมันอยู่หนาแกง
เมื่อกี้ผมเห็นมันขึ้นแก๊สปลาหน่อยตรงนั้น
อืม
มันควรอยู่ เสียดายเลย
มาแล้วครับท่านรองแต้มที่สามของท่านรอง
ล่วงล่วงมันต้องล่วง
ต้องล่วง ตัวนี้โหดู action คันซะก่อน เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ครับ นี่ มาแล้วมาแล้ว อ่า จังหวะนี้ต้องสวิงหมดแหละครับไหนก็
ชัวร์
ชัวร์
ความปลอดภัย
ไม่ได้หรอกครับวันนี้วันพระใหญ่นะครับผม <laughs> จะมาทำบุญกันเลยดีไม่ได้นะครับ สวยงาม ไม่เค็มอยู่นี่ครับพี่กี้ ครับไตกี้คนดีคนเดิมโอ้ จิกครับนี่ดูเหยื่อ นี่กี้ดูเหยื่อเด้ออุ้ย
ปลายางครับ
นี่ครับผมเหยื่อจิกตัวนี้เลยครับผมนี่
ปลายางจิ๊ดจ๊าด
สองแต้มแล้ว ต้องร่วงต้องร่วงหมายนี่เป็นหินต้องร่วงครับ
รวงครับ
ท่านรองบอกต้องร่วง ไปกันต่อครับ
เมื่อก่อนเคยแต่โจ๊กครับมาตอนนี้เลยมันลวงแทน
เชือกสายจานมาด้วยนะ
มาแล้วครับ มาแล้วครับของอาจารย์ ของรองเจ็ดครับ อือบอกแล้วเข้ามานานๆเข้ามานี่ได้ตัวนี้ ใช้ได้อยู่ แต้มที่ห้า ใช่ไหมแต้มที่สี่ของพี่เจต
อ่า
แต้มที่ห้าของของรวม
ของทีมงาน
ของทีมงาน <laughs> คันเบ็ดไปไม่ถึง โอเค เรียบร้อยครับดูกระชังแล้วก่อนครับตัวซูสีป๋าอยู่กระชังนี่ กระชังนี่งัดมาแล้วสิบโลถึงยังนี่ตัวหนึ่งเคยเคยใส่ไหมกระชังนี่
สวิง สิบสิบสิบเอ็ดโล
สิบเอ็ดโลสถิติของกระชังนี่ กัดเจ้าเดิมครับเหยื่อหัวจิกตัวเดิม เฮ้ย ใส่มันเถอะนะใส่หน่อยใส่ใหญ่ก็ใช้ได้เบิดครับผม โยนไปเลยครับ นี่มาอีกแล้วครับ ทรองรอเจดมาอีกแล้ว
แต้ม
ถึงจะไซส์เล็กแต่ก็ได้มัน
เรานับแต้มครับเรา
เรานับแต้วนับหางครับ
เรานับแต้มครับ
นับหาง นี่ก็ถือว่าไซส์ใหญ่ของกระสูบจุดนะครับแต่ประมาณนี้ถ้าเกิดกระสูบจุดรุ่นนี้ก็ตึงอยู่ โอเคครับผมสวยงาม มาครับผมเดี๋ยวเราจะทำการออกจากแก่งวังเต่านะ แก่งวังวน เดี๋ยวจะลองดูครับว่าจะไปตีตรงไหนได้อีกนะครับผมแต่หมายเยอะอยู่ครับผม ก็ค่อยๆไปกันครับผมตอนนี้ก็ได้มาประมาณสักหกแต้มปลากระสูบล้วนๆครับผมเพราะว่าเราสายปลากระสูบ ไปเดี๋ยวรอดูว่าจะออกไปตรงไหนกันต่อครับแล้วแต่ไตเลยครับผม สุดยอด เอาอะไรล่ำมันนี่
ตีโตเลยเหรอ เอาหนังเอาทิศขึ้นดีเด้ตรงนี้เท
ขึ้นตรงไหนวะกี้นี่ ไปจมแม่นี่หรือว่าเองกัน
ไม่ต้องเลยอัดมาเลย
นี่เฮ้ยนี่นี่นี่ดูลางหางน้ำมันนี่
โอ้ ยขึ้นไปเริ่มเลยว่ะ
ไม่ขึ้นชาด้วย
ขึ้นท่าไหม
ขึ้นชา
อุ้ยถ้าตีทันทีนี่ ตีเคาะปากเลยดิ <laughs> น้อง
เอ็งก็กอเลยเนี่ย
พอเลยตีเลยวงนิดหนึ่งแล้วพอลงเร็วๆ โอ้แสดงว่า ปานมาขึ้นตรงนี้ด้วยนี่
ไอตัวเดิมเลยเนี่ยขึ้นเหมือนอันนั้นเลยเหมือนตัวรอบแรกเลย
ไป ผมเตะทีนี่
ยังวะเล่นของใหญ่ชนะพี่เจตไปเลยน่ะ ไอ้ห้าแต้มพี่เจตนี่นะ
นอกไปเลยนี่
ชนะนอกไปเลยน่ะหมวยยกห้าเลยน่ะเองวะ
เขานับจำนวน
<laughs> รับจำนวน
ขึ้นนิดนึง
อย่างน้อยเห็นปลาจิ๊บปลาอะไรมันก็อย่างนั้นเนาะ อยู่อยู่
อยู่เป็นฝูงอยู่เป็นฝูงนะว่าตีละ
โอ้เย้ยกล้องก็ห่วงถ่ายเบ็ดก็ห่วงตี
เออ
นี่ครับของลองเจ็ดอือมาอีกแล้ว กระสูกระสูเฮ้ยได้กัน
เฮ้ย
อยู่เป็นฝูงจริงว่ะ
มามามา
ได้กินกัดกัดกัด
ปล่อยปล่อยสายปล่อยสายเออ
หลังเราไป
อยู่มึงมาเป็นฝูง
ไม่ปล่อยพอนั่นปุ๊บ
นั่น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 
เบ็ดสองขอก็ได้การตรงนี้ดิ เอาครับผมโทษทีเด้อ ไม่อยู่เป็นฝูงจริงว่ะ เอ
เสียง นะ
นี่จุก
ปุ๊บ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 เลยโฉบอ่ะ
นี่นี่ตรงนี้ไม่ใช่นี่กินนี่
เออตัวนี้นี่
หัวนี่ไม่ใช่นี่
ตอนนี้ตอน
เวลาปลามันได้มันชุลมุนเลยเนาะ
ที่คิดปลากระสูบอะไร
ไปแล้วครับ ท่านรองมาอีกแล้วเก็บงานกระสูบ งานนี้กระสูบพวงมาแน่นอนครับ
ธรรมดาด้วยนี่
งานแล้วอุ้ยตึงตึงตัวนี้ตึงจันกี้
อ๋อ
นี่นี่ตึงตัวแดงโล่เลยตัวนี้
เอาเอาจริงๆนะนี่
ได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่ ดูเพชรผมก็อะไรช่างมันเถอะ แน่รอฝั่งเลยนะนี่กัดรอฝั่งเลยนะ เออเห็นตัวไหมครับเห็นตัวไหม
ได้ใส่อยู่ได้ใส่อยู่โอ้ยใส่ใหญ่
ใหญ่กว่าทุกตัว
เออ นี่เดี๋ยว นี่เดี๋ยวที่ผมว่า พาหาตีเลาะฝั่งไปเรื่อยนะผมว่าจะโดนอย่างนี้
เนาะ
อืม มันจะขึ้นได้ยัง มาเร็ว <laughs> มันมันจะโดนสายเลย
สาย
เดี๋ยวเลยอย่าให้ถูอย่าให้ถูท้องเรือนะ มา มาเร็ว
มากี่เทิบมา
หวาน หวานเจี๊ยบเลยไปหน่อยเนาะ เอามา
มันติดนิดเดียว
เออ
โอเค รอดครับผม
ใส่ดีใส่ดี
แหมใส่ดีใส่ดีตัวนี้ครับผมเฮ้ยได้มันได้มัน
ไหวอยู่ไหวอยู่
สวยอยู่สวยอยู่ตัวนี้ ใหญ่สุดแล้วในบรรดาที่เราได้มา นี่ซิงกิ้ง ขาวหางแดง หล่อเลซิน
ปลาหนวดปลาหนวด
ป๋าหนวดป๋าหนวด
พุทธคุณปลาหนวด
พุทธคุณป๋าหนวด อือเพชรมองงางอ่ะ อืมเรียบร้อยครับผม
เอาไปเปียดหล่อนี่ฮะ
เนาะ หมายป่าอย่างเงี้ยเนาะ มาเดี๋ยวลองดูกันต่อครับผมโอ้ยปลาอะไรเมื่อกี้ นั่นน่ะ มันไหวติดอะไรนั่นน่ะนั่นน่ะ เห็นไหมแกเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะ
อืม
มันหงายท้องด้วยนะมันเมาหรือเปล่าวะเมื่อกี้ไปดูเลย ปลานั่นน่ะ
โอ้วันนี้โดนจะดูเด็ก
<laughs>
เหลือครึ่งทัวเหลือครึ่งท่อนเด่นลองดูไหม
ไปดูดิเผื่อมันใหญ่เหรอโอ้ขาดนิดเดียว เพราะแต่วายไม่ได้นี่แหละ
ยาวถึงเลย
เออ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
<laughs> กัดนิดเดียวขาดหางนิดเดียว
ไม่ได้ต้มเลยนะ
อืมได้เลยเองนี่ ได้อยู่นี่ใส่ หกเจ็ดขีดเจ็ดแปดขีดได้อยู่นี่ ดูยังดิ้นได้อยู่เลยนะโยกแตกอีกพี่เจษ ฟานิน หางขาด หางขาด <laughs> ด้วยไอโดคนละครึ่งเขาโครงการคนละครึ่งแล้ว <laughs> มาแล้วครับ แถบนี้จะได้หรือเปล่าครับผมหลังจากที่ มักจะแก้วปล่อยปลาไปหลายตัวแล้วครับ อย่าลุดเด้อขอลองละ <laughs> เอาไงดึงลักเลยเนี่ยเอง
เฮ้ยยังอยู่เฮ้ย
อยู่เอง ยุ้ยโอ้ยโอ้ยคนแรง ใจกี้มันจะขาดดินี่ ดึงมาให้ขึ้นได้ได้ไหม นั่นดิมันพันอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ป่ะอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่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 
นั่นนั่นตักตักตักไหม เฮ้ยเคปเปอร์เคปเปอร์ไหม
เอาเร็ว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 เอานั่นเอานั่นเลยเอา นี่มาแล้วออกแล้วออกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาเล่นได้สิ เฮ้ยยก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 
สวิงสวิงสวิง
เดี๋ยว
อีมุกอีม่วน
มา
โอ้ใหญ่อยู่
เอา
<laughs> คนเลยมากู โอ้ย
ดีนะมันติดเต็มคาราเบล
อืมไม่งั้นรุดแล้วนะครับผม
โอ้ยใส่สวยเลย
เนาะสวยสวยสวยตัวนี้
ไหนคิปเปอร์ คิปเปอร์อยู่ไหน
นี่ครับผมตัวเมื่อกี้นี่ชื่นชมได้อยู่นี่งามอยู่ อืมผลงานมักจักแก้ว ระหว่างลูกพี่ไปนั่งพักครับผมนี่เด้อพี่เจดดูของผมครับผม <laughs> สุดยอด <laughs> ตึงอยู่ตึงอยู่ เฮ้ยอย่าเข้าเรือ
โอ้ย
เอาเอาลงเลยครับ อุ้ยแรงแรง
โอ้ยแรงดีแรงดี เออ
เอ้ยเอ้ยเอียมึงยังมีเกือกสุดท้ายอีก ใส่ตึงอยู่ใส่ตึงอยู่เฮ้ยแม่งตรงนี้แม่งสองทีแล้ววะ รุดฟันดี้เลย เหยื่อจีนในตำนานครับผม แต่บอกว่านอกจากติดปลาเลยติดต่อดีเลยนะเหยื่อหากินนี่ครับผมไปเลย
เบ็ดงางไว้เลย
ครับผม โอเคครับ นี่อีกไซส์อีกตัว พี่เจตพลาดแล้วครับพี่เจตไปนั่งพักก่อนเลยครับเดี๋ยวผมอยู่ยาวๆเลยครับ ไปกันต่อครับผมสองแต้มแล้วครับ
ดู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 ก่อนไหม
ต่อเดียวนี่ ไปทางไหนวะมันจะไปทางนู้นมั้งเนี่ย อะไรวะ เกาะไม้เฮ้ยปลาปลา เหี้ยปลายังไม่รู้เลยนี่ว่าเป็นปลาเนี่ย
เออ
<laughs> ปลาขาวปลาตะกุก
เออ
กระสูบกระสูบขีดน้อย <laughs> อ๋อตัวนี้ก็ถือว่าวัดพระวัดเจ้าแล้วกันนะครับผมเนาะ
ปล่อยมันไปเถอะ
<laughs> นั่นเดี๋ยวน้ำแห้งเลยตัวนี้อือ
น้ำแห่งว่าไป
วันพระวัดเจ้า
สากินเขาเนาะ
ยังวะโอ้ยตายแล้ว เออเอาไปไปไป ไปไปแล้ว โดดต้อมไปแล้ว เฮ้ยอีกแล้วนี่แหละของแท้
อืมอ้าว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 
เอาหมานอยู่โซนนี่เด้นี่เองนี่ดูแล้วไม่ใหญ่เท่าไหร่
เออเอา ยกมา
<laughs> เอาพอได้ทอดบ้างตัวนี้
นี่ เออไม่ได้ทอด
<laughs> โอ้ ครับผมโอ้ขอบคุณ
โอ้วิ่งชนเลยเดี๋ยวนี้
นี่แน่นอนนะวะแสดงว่ากระสูบไอ้ไส้เท่านี้มากได้โซนนี่
โอ้
ไอ้กำลังเกี่ยวไป คุยตึงตึงตึงตัวนี้
เออ อืม
โอ้ยมันเกาะท้องแม่นึกว่าตึงนึกว่าใหญ่ เอาละครับพี่เจษสามสี่ห้าแล้วนะนี่ห้าตัวแล้วนะแค่ตอนพี่เจษพักนี่ปล่อยไว้หนึ่ง นี่ห้าตัว อันนี้แต้มที่สี่ที่เอาโอเคครับขอบคุณครับ ครับผม
เย็บเลยโอ้ย
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเฉยเฉยเฉย มันยังแรงดีอยู่ โอ้ เฮ้ยมันไม่ยอมหันหัวมาดีเลยวะ โอเคครับผมหลุดตัวนี้ <laughs> มีแต่ไส้เท่านี้เลยดิ
เออรุดพอดีเองเหรอ
ประมาณสักสองขีดครับสามขีด เนาะกี่
สองสามขีด
สองสามขีดครับผมครับขอบคุณครับ เอาครับผม <laughs> ขอโทษทีครับ มายามเย็นนี่ห้าโมงสี่สิบแล้วครับผมเต็มนี่ หาเอาเลาะนี่เธอเอง เต็มปากเต็มคำ
ตอกเอาแบบ
มีเสียงด้วย เสียงดี
ว่าลื่นเอือกเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
เออสวย
มีเชือกมีอะไรไหมครับ
ไม่ไม่มีหรอกอาจารย์ตีอาจารย์มาร์กตีผ่าเจ๊กี้นี่
โอเคครับ
เออบิดเลยคุมใหญ่เลยทีนี้
ครับขอบคุณครับ
น้ำ
เดี๋ยวได้ได้ได้ เอ้ยครับมีฝูงไหมเนี่ยมีฝูงไหม
โอ้
โอ้ใหญ่ใหญ่
ใช้ได้แล้วนะ
มันขึ้นหลายทีหลอกล่อแล้วหรอครับผม เดี๋ยวผมมาขึ้นก่อนเวท มาครับผมปิดฉากได้สวยครับผม เวลาหกโมงพอดี แสงเริ่มเหลือเหลือน้อยแล้วเออ สวยงามครับ แต้มนี้ พี่เจครับปิดฉากค่ำคืนนี้ดูแสงเริ่มหมดแล้วครับ หกโมงครับผมเนี่ยกำลังจะหกโมงพอดีเลยครับผมไปถือว่าวันนี้ก็สนุกสนานกันเต็มที่เลยนะครับยังไงก็ขอบพระคุณไตด้วยนะครับไตกี้นะครับผมยังไงก็ฝากผลงานไตกี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าใคร ที่มานะครับผมเนาะถ้าบอกว่ามาจากช่องมักจะเกี่ยวนะครับเดี๋ยวไตกี้จะมีส่วนลดให้นะครับผมมีอะไรยังไงก็เดี๋ยวไปคุยกันหลังไมค์เอานะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งที่อยู่เบอร์โทรไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวมาชมผลงานครับผมว่าจะเป็นยังไงครับวันนี้สองคนครับผม นี่ไตไม่ได้ช่วยนะครับผมบอกก่อน นี่ครับผมว่าอือ
ปลาพวงครับไม่ใช่ปลากระ
ปลาพวงครับ เออขักขันครับผมแต้มนี่ครับผมสองคนครับผม ลูกพี่ก็ลูกน้องครับผมนี่ ช่วยรวมด้วยช่วยกันครับผมคนละครึ่งวันครับ <laughs> พี่เจครึ่งเช้าผมครึ่งบ่ายพอดีครับผม
คนละครึ่งวัน
<laughs> พัดกันครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราเข้าฝั่งกันครับเดี๋ยวเราไปค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าตรงฝั่งจะเป็นไงพอดีว่าตอนนี้แสงมันใกล้จะหมดแล้วครับผมนี่หกโมงแล้ว แหมตะวันก็กำลังสวยเลยครับผมเอาสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับครั้งต่อไปจะพาไปที่ไหนก็ รอติดตามแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ